เสียงของน้ำที่ไหลมาจากลำธารหลังหมู่บ้าน ดังก้องไปทั่ว พร้อมกับเสียงถกเถียงของหญิงสาวทั้งสามคน คะนิ้ง คะนึง และคะแนน สามแฝดที่หน้าตาเหมือนกันราวกับแกะ แต่บุคลิกนั้นต่างกันสุดขั้ว คะนึง คะแนน พวกเอ็งก็มาช่วยพี่ซักผ้าบ้างเสียสิ อย่ามาอู้กันนักนะ คะนิ้งเอ่ยขึ้นด้วยเสียงแข็ง ในขณะที่กำลังยืนกอดอก มองสองน้องสาวที่กำลังทำหน้าเบื่อหน่ายกับงานที่กองเต็มตะกร้า โอ๊ย แล้วทำไมต้องเป็นข้าด้วยล่ะพี่ ก็พี่เป็นพี่ พี่ก็ควรทำเป็นตัวอย่างบ้างเสียสิ คะนึงบ่นอุบ พลางกับจุ่มมือลงน้ำ ตบผ้าแค่พอเป็นพิธี นั่นน่ะสิจ้าพี่ ข้าก็ยังไม่เคยซักผ้ามาเสียก่อนเลย คะแนนผู้เป็นน้องสุดท้องนั้นรีบสนับสนุนคำพูดของคะนึง ดวงตากลมใสฉายแววออดอ้อนผู้เป็นพี่สาวทั้งสอง หวังว่าจะรอดพ้นจากงานที่น่าเบื่อหน่ายนี้ คะนิ้งพี่สาวคนโตกลอกตา ถอนหายใจเฮือกใหญ่ อ้าวพวกเจ้านี่ ก็เพราะว่าพวกเจ้าเป็นน้องของข้ายังไงล่ะ พวกเจ้ายิ่งต้องฝึกให้เป็นงานเป็นการ ข้าน่ะผ่านมาเยอะแล้ว ทีนี้ก็ถึงตาพวกเจ้าบ้างแล้วล่ะ แต่ว่า คะนึงยังไม่ทันที่จะเถียงต่อ คะนิ้งก็เท้าสะเอว พร้อมกับสายตาที่บ่งบอกว่าห้ามเถียงนั่นเอง ไม่มีแต่แล้วจ้ะ ข้าสั่ง พวกเจ้าก็ต้องทำ เพราะพวกเจ้าเป็นน้องของข้ายังไงล่ะ คะแนนหันไปกระซิบกับคะนึง พี่คะนึง ข้าไม่อยากทำเลยอ่ะ พี่ว่าเราหนีไปดีไหม คะนึงพี่สาวคนกลางเหล่มองคะนิ้งที่ยืนจ้องพวกนางตาเขม็ง แล้วค่อยๆถอนหายใจ โอ๊ย เจ้านี่ ข้าไม่อยากให้พี่คะนิ้งบ่นหูชาไปทั้งวัน ทำทำไปเสียเถิด เดี๋ยวก็เสร็จนะ แม้จะเต็มไปด้วยความไม่พอใจ แต่สุดท้ายสองพี่น้องก็จำใจลงมือช่วยซักผ้า โดยมีคะนิ้งผู้เป็นพี่สาวคนโต ยืนกอดอกมองอย่างพึงพอใจ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายในชีวิตของแฝดสามที่ยังมีอีกหลายเรื่องราวรออยู่ข้างหน้านั่นเอง ในช่วงสายของวัน ดวงตะวันสาดแสงแดดอ่อนๆ ทาบลงบนทางเดินลูกรังที่ทอดยาวไปสู่หมู่บ้าน คะนิ้ง คะนึง และคะแนน แฝดทั้งสามก้าวเดินพร้อมกับตะกร้าผ้าที่พวกนางเพิ่งจะซักเสร็จ ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นวันธรรมดาอีกวันหนึ่ง จนกระทั่งพวกนางนั้นมาเจอกับมานะ ชายหนุ่มผู้หล่อเหลาแห่งหมู่บ้านแห่งนี้ แม้ว่าชื่อของเขานั้นจะหมายถึงความขยันขันแข็ง แต่ทว่าเจ้าตัวนั้นกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง มานะไม่เคยทำงานหนัก ไม่ว่าจะเป็นทำนา ล่าสัตว์ หรือแม้แต่ช่วยงานในหมู่บ้าน เขากลับเอาแต่เดินเล่น ใช้ชีวิตสบายๆ และพูดจากะล่อนกับสาวๆไปวันๆ ถึงกระนั้นสามแฝดก็ยังคงตกหลุมรักเขาอยู่ดี อ้าว สาวๆ ซักผ้ากันเสร็จแล้วเหรอจ๊ะ มานะเอ่ยทัก ดวงตาเป็นประกายขณะมองทั้งสาม แต่ทว่าสายตาของเขานั้นกลับหยุดอยู่ที่คะแนนน้องสาวคนสุดท้อง เอาน้องคะแนน วันนี้ดูน่ารักเป็นพิเศษเลยนะจ๊ะ เขาเอ่ยแซวพร้อมกับยิ้มกริ่ม คะแนนเบิกตากว้าง แก้มขึ้นสีระเรื่อด้วยความเขินอาย ข้าเหรอจ๊ะ แน่นอนสิจ๊ะ เจ้าทำให้พี่แทบละสายตาไม่ได้เลย มานะกล่าวพลางกับหัวเราะเบาๆ เหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจของพี่สาวทั้งสอง คะนิ้งกำตะกร้าผ้าแน่นจนคอขึ้นสีขาว ในตาวาวโรดด้วยความไม่พอใจ คะนึงเองก็เม้มริมฝีปากแน่น แม้จะไม่ได้พูดอะไร แต่ก็เห็นได้ชัดเจนว่าหัวใจของเธอนั้นกำลังเต้นแรงเพราะความอิจฉา คะแนน รีบกลับบ้านได้แล้วนะ คะนิ้งพี่สาวคนโตพูดขึ้นด้วยเสียงแข็ง ก่อนจะออกแรงดึงแขนของน้องสาวให้รีบเดินตามนั่นเอง แต่พี่จ๊ะแต่ว่า คะแนนยังพูดไม่ทันจบ คะนิ้งก็ออกแรงกระชากแขนจนเกือบเสียหลัก มานะได้แต่เลิกคิ้ว อะไรกันคะนิ้ง เจ้าเป็นอะไรไป คะนิ้งแซงยิ้ม ข้าก็แค่อยากให้นางคะแนนมันรีบกลับไปตากผ้าเท่านั้นแหละจ้ะพี่ ใช่จ้ะ พวกเราน่ะมีงานต้องทำ คะหนึ่งได้แต่เสริมขึ้น แม้สีหน้าจะพยายามสงบ แต่ก็ปิดบังความรู้สึกหงุดหงิดไว้ไม่มิด มานะได้แต่หัวเราะเบาๆ ก่อนจะโบกมือให้กับคะแนน ถ้าอย่างนั้น มานะหัวเราะเบาๆ ก่อนจะโบกมือให้กับหญิงสาวทั้งสาม ถ้าอย่างนั้นไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ สาวๆคนสวย คะแนนก้มหน้างุบ หัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ขณะที่พี่สาวสองคนนั้นเดินนำหน้าไป โดยที่ภายในใจเต็มไปด้วยเปลวไฟแห่งความอิจฉา และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา คะนิ้งก็เริ่มแสดงอำนาจเหนือคะแนนมากขึ้นเรื่อยๆ เช้าวันนี้อากาศเย็นผิดปกติ เมฆสีเทาลอยต่ำบดบังดวงอาทิตย์ สายลมพัดผ่านบ้านไม้หลังเล็กที่แฝดสามนั้นอาศัยอยู่ด้วยกัน คะแนนน้องสาวคนสุดท้องนอนซุกอยู่ใต้ผ้าห่ม ร่างกายสั่นสะท้านด้วยพิษไข้ แก้มคืนสีแดงระเรื่อด้วยความร้อนของร่างกาย พี่ พี่จ๊ะข้าไม่ไหวเลยจ้าวันนี้ คะแนนพึมพำด้วยเสียงแหบ พลางกับกระชับผ้าห่มเข้าหาตัว ถ้าอย่างนั้นพี่จะดูแลเจ้าเองนะ คะนึงพี่สาวคนกลางรีบออกตัวในทันที น้ำเสียงเต็มไปด้วยความตั้งใจราวกับเป็นผู้เสียสละ แต่แท้จริงแล้วนั้นหารู้ไม่ว่านางก็แค่ขี้เกียจนั่นเอง คะนิ้งเบิกตากว้างหันขวับมาทันที ฮะ อะไรกัน แล้วใครจะไปซักผ้ากันล่ะ เอ้า ก็พี่นะสิ พี่คะนิ้ง พี่เป็นพี่สาวคนโตนะ คะนึงเอ่ยพลางกับยิ้มเจ้าเล่ห์ พี่ก็เป็นพี่คนโต ก็พี่ต้องรับผิดชอบมากกว่าพวกเราอยู่แล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะ ก็ฉันน่ะจะดูแลนางคะแนนมัน อ้าวนางนี่ ข้าไม่อยากไปคนเดียวหรอกนะ จะให้ข้าทำงานคนเดียวหรือยังไง คะนิ้งกอดอกทำหน้าบึ้งตึง พี่ แต่ฉันต้องดูแลนางคะแนนมัน พี่ก็พูดอยู่บ่อยๆ ว่าน้องสาวต้องสำคัญที่สุดไม่ใช่เหรอ คะนึงพูดพลางกับยักไหล่ นางย้อนคำพูดของคะนิ้งกลับมาเล่นงานนางเอง คะนิ้งกัดฟันแน่นไม่อาจหาเหตุผลมาหักล้างได้ สุดท้ายจึงคว้าตะกร้าผ้าแล้วกระฟัดกระเฟียดเดินออกไปจากบ้านนั่นเอง เฮ้ย อะไรกันเนี่ย แม่นางสองคนนั่นมันสำออยเสียจริง นางพึมพำระหว่างที่เดินไปตามทางลูกรังที่ทอดยาวสู่ธารน้ำนางคันแนนนี่ก็คงแค่อยากจะนอนสบายๆ ส่วนนางคะนึง แม่ คิดว่าฉันไม่รู้หรือยังไง มันก็ขี้เกียจเหมือนเคยนั่นแหละ น่าหงุดหงิดเสียจริง ถ้าเลือกได้ฉันไม่เกิดมาเป็นพี่พวกมันหรอกนะ นางยิ่งคิดก็ยิ่งขัดใจ ไม่ทันได้สังเกตว่ามีใครบางคนนั้นยืนอยู่ใต้ต้นไม้ริมทางใหญ่ อ้าวอ้าว น้องคะนิ้งจ๊ะ หงุดหงิดแต่เช้าเลยเหรอจ๊ะ เสียงคุ้นเคยทำให้นางนั้นหยุดชะงักก่อนจะหันไปพบกับมานะ ชายหนุ่มนั้นพิงลำต้นไม้มือไขว้หลัง ท่วงท่าสบายๆ แต่รอยยิ้มกลับแฝงไว้ด้วยความเจ้าเล่ห์ นี่พี่เหรอจ๊ะ คะนิ้งเอ่ยด้วยเสียงแข็ง พยายามสะกดความตื่นเต้นที่เกิดขึ้นในใจ ใช่จ้ะ แล้วนี่น้องคะนิ้งดูโกรธใครมาเหรอจ๊ะ มานะถามดวงตาคมจับจ้องอย่างมีเลสไนย คะนิ้งได้แต่เบือนหน้าหนี เฮ้ย พี่จ๊ะ ก็พวกน้องสาวตัวดีของฉันนะสิจ๊ะ ชอบโยนงานให้ฉันทำอยู่คนเดียว อ้าว อย่างนั้นเหรอจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นให้พี่ช่วยซักผ้าให้ดีไหม คะนิ้งหัวเราะในลำคอ โอ้ย โอ้ยพี่จ๊ะ พี่นะเหรอจ๊ะจะช่วยฉันทำงาน อ้อ จริงสิ พี่ไม่ชอบทำงานหนักนี่นะ มานะยักไหล่ แต่ถ้าจะให้พี่อยู่เป็นเพื่อนน้องคณิง พี่ก็ยินดีที่จะช่วยทุกอย่างเลยนะจ๊ะ คำพูดนั้นทำให้หัวใจของนางเต้นแรงมากขึ้นอย่างห้ามไม่อยู่นั่นเอง คณิงเคยเห็นมานะนั้นแซวสาวๆมานับไม่ถ้วน และแม้จะรู้ว่าเขานั้นเจ้าชู้มากเพียงใด แต่นางก็ไม่อาจห้ามตัวเองจากความปรารถนาที่ก่อตัวขึ้นในใจได้นั่นเอง ถ้าเช่นนั้น พี่ก็มานั่งคุยกับข้าก่อนสิจ๊ะ มานะได้แต่ยิ้มมุมปากเมื่อได้ยินคำพูดนั้นจากคณิง ก่อนที่จะเดินเข้าไปใกล้หญิงสาวที่เขารู้ดีว่ากำลังตกหลุมพรางของเขาเสียแล้ว จากเสียงน้ำไหลรินในธารใส ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะและเสียงพูดคุย ก่อนจะถูกกลืนหายไปท่ามกลางเสียงลมพัดใบไม้ไหว ในห้วงเวลาแห่งแรงปรารถนา ไม่มีใครห้ามใจของตนเองได้ หลังจากที่ทุกอย่างระหว่างคณิงและมานะนั้นเกิดขึ้น ชายหนุ่มผู้เจ้าชู้ก็เอื้อมมือมาประคองใบหน้าของนาง พร้อมกับกระซิบด้วยเสียงแผ่ว น้องคณิงจ๊ะ เรื่องของเราพี่ขอให้เก็บเป็นความลับไว้ก่อนนะจ๊ะ คณิงมองหน้าเขาพร้อมกับขมวดคิ้วเล็กน้อย ทำไมล่ะจ๊ะพี่ พี่ไม่รักข้าอย่างนั้นหรือ ทำไมต้องปิดบังด้วยล่ะ มานะยิ้มบางๆ พลางใช้ปลายนิ้วเกลี่ยแก้มของนาง ไม่ใช่จ้ะไม่ใช่อย่างนั้น ก็เพราะว่าพี่อยากให้เรื่องของเราทำให้ทุกคนตกตะลึงยังไงล่ะจ๊ะ น้องลองคิดดูสิ หากวันหนึ่งพี่ปรากฏตัวพร้อมกับขบวนสู่ขอใหญ่โต มันคงเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่หรือจ๊ะ หัวใจของคณิงพองโตทันทีที่ได้ยินคำพูดนั้น นางเผลอคิดไปถึงวันที่มานะจะยืนอยู่ต่อหน้าพ่อกับแม่ของนาง แล้วกล่าวว่าเขานั้นต้องการแต่งงานกับนาง น้องคณิงจ๊ะ พี่สัญญานะจ๊ะ เมื่อถึงเวลาพี่จะไปสู่ขอเจ้าแน่นอน มานะกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น คณิงลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่สุดท้ายก็พยักหน้า ก็ได้จ้ะพี่ ข้าจะปิดบังเรื่องนี้ไว้เป็นความลับก่อน เมื่อกลับถึงบ้าน คณิงก้าวเข้ามาในบ้านด้วยท่าทางที่สดใสผิดปกติ ใบหน้าของนางเต็มไปด้วยรอยยิ้ม และแม้จะพยายามทำตัวปกติ แต่แววตาที่เป็นประกายของนางก็ไม่อาจรอดพ้นสายตาของน้องสาวทั้งสองได้ แม่พี่จ๊ะ วันนี้พี่สาวของเราดูมีความสุขผิดปกติจังเลยนะจ๊ะ คนึงน้องสาวคนกลางเอ่ยขึ้นก่อนที่จะหรี่ตาลงอย่างจับผิดผู้เป็นพี่สาวนั่นเอง คะแนนน้องสาวคนสุดท้องที่ยังคงนอนซมอยู่บนฟูก หันมามองพี่สาวคนโตด้วยความสงสัยเช่นเดียวกัน นี่พี่คณิงจ๊ะ พี่ไปเจอเรื่องอะไรดีๆมาอย่างนั้นเหรอจ๊ะ คณิงอมยิ้มก่อนที่จะประกาศออกมาอย่างภาคภูมิใจ นี่พวกเจ้า พี่น่ะ มีแฟนแล้วนะ อีกไม่นานเขาจะมาสู่ขอพี่ ฮะ อะไรนะจ๊ะพี่ น้องสาวทั้งสองร้องขึ้นพร้อมกันคณิงเชิดหน้าขึ้นราวกับราชินี เฮ้ย เจ้าทั้งสองนะไม่ต้องสงสัยหรอก อีกไม่นานพวกเจ้าก็จะรู้ว่าเขาน่ะเป็นใคร คนึงขมวดคิ้ว แต่ก็ไม่ได้ซักไซ้พี่สาวต่อ อย่างนั้นเหรอจ๊ะพี่ ถ้าพี่มั่นใจมากเช่นนี้ ข้าก็ขอให้พี่โชคดีนะจ๊ะ คะแนนเองก็ตกใจไม่น้อย แต่ด้วยความอ่อนเพลียจากพิษไข้ นางจึงไม่ได้ถามอะไรผู้เป็นพี่สาวมากนัก เพียงแต่พยักหน้ารับรู้ เช้าวันรุ่งขึ้น คะแนนยังคงซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม นางรู้สึกดีขึ้นเพียงเล็กน้อย แต่ก็ยังไม่มีแรงมากพอที่จะลุกไปทำงาน พี่จ๊ะ พี่คะนิ้ง พี่คะนึง วันนี้ข้าคงไปซักผ้าด้วยไม่ไหวนะจ๊ะพี่ ข้ายังไม่ดีขึ้นเลย นางพึมพำด้วยเสียงเบา คะนึงที่กำลังจะอ้าปากอาสาดูแลน้องสาว กลับถูกคะนิ้งผู้เป็นพี่สาวคนโตชิงพูดแทรกขึ้นมาก่อน นี่ เดี๋ยวพี่จะดูแลเจ้าเองนะคะแนน คะนึงถึงกับชะงัก หันไปมองพี่สาวด้วยความแปลกใจ อ้าวพี่ เมื่อวานพี่ยังบ่นอยู่เลยว่าเหนื่อยจากการซักผ้า แล้วทำไมวันนี้ แม่ก็เพราะว่าเมื่อวานข้าซักคนเดียวแล้วยังไงล่ะ คะนิ้งรีบพูดเสียงแข็ง วันนี้ก็ตาเจ้าแล้วล่ะ ไปซักซะบ้าง จะได้รู้ว่ามันเหนื่อยแค่ไหน คะหนึ่งจ้องมองพี่สาวอย่างไม่ไว้ใจ แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจพยักหน้า โอ๊ย ก็ได้จ้ะ ข้าจะไปซักเองนี่แหละ คะนิ้งยิ้มอย่างพึงพอใจ เมื่อเห็นว่าตนเองนั้นมิได้ออกไปทำงานในวันนี้ นางเลือกที่จะอยู่บ้านเพื่อดูแลคะแนน ไม่ใช่เพราะว่านางนั้นอยากอยู่ดูแลน้องสาวจริงๆ แต่เพียงเพราะว่านางนั้นไม่อยากออกไปทำงานคนเดียวนั่นเอง คะหนึ่งเดินออกจากบ้านด้วยความโกรธ นางได้แต่ขบฟันแน่น หัวใจเต็มไปด้วยความหงุดหงิดที่ถูกคะนิ้งพี่สาวคนโตบังคับให้ไปซักผ้าเพียงลำพัง เฮ้ย พี่คะนิ้งทำไมเป็นคนเห็นแก่ตัวขนาดนี้นะ นางกรุ่นด่าเบาๆ ขณะที่เดินกระแทกเท้าไปตามทางลูกรัง ข้าก็เหนื่อยเป็นเหมือนกัน ข้าซักผ้ามาคนเดียว นางเลียนเสียงคะนิ้งอย่างประชดประชัน ที่เมื่อวานบ่นแทบตาย วันนี้กลับกระตือรือร้นจะอยู่บ้านเสียอย่างนั้น ท่าทางมีลับลมคมใน แม้จะสงสัย แต่ในตอนนี้นางโกรธเกินกว่าจะคิดอะไรได้มากกว่านี้คะหนึ่งยังคงเดินกระฟัดกระเฟียดไปจนถึงใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้ลำธารหลังหมู่บ้าน แต่แล้ว โกรธอะไรมาหรือจ๊ะแม่คะนึง เสียงทุ้มที่คุ้นเคยทำให้นางชะงักฝีเท้า ก่อนจะหันไปเห็นมานะนั่งอยู่บนขอนไม้ มือข้างหนึ่งถือเบ็ดตกปลา ส่วนอีกข้างก็คีบหญ้าแห้งเล่นอย่างสบายใจ เมื่อเขาเห็นสีหน้าไม่สบอารมณ์ของนางก็ยกยิ้มมุมปาก ดูหงุดหงิดเหลือเกินนะจ๊ะ หรือว่าคิดถึงพี่จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ คนึงหน้าแดงก่ำขึ้นมาในทันที ไม่ใช่สักหน่อยจ้ะพี่ แน่ใจเหรอจ๊ะ มานะลุกขึ้นยืน ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้นาง พร้อมกับดวงตาคมที่มองอย่างจับจ้อง เวลาที่เจ้าเขินนี่ มันออกจะชัดเจนกว่าตอนโกรธนะ คนึงรีบเบือนหน้าหนี แต่มานะกลับไม่ปล่อยให้นางนั้นได้ตั้งตัว เขาใช้มือลูบปลายคางของนางเบาๆ พลางกับโน้มใบหน้าลงมากระซิบ เจ้ารู้ตัวหรือไม่ว่าพี่น่ะชอบสาวที่ขี้อายแบบเจ้าเสียจริง หัวใจของคนึงเต้นแรงราวกับกลองศึก ความใกล้ชิดนี้ทำให้นางแทบละลายไปกับสัมผัสที่แผ่วเบา นางแอบหลงรักมานะมานาน แต่คิดไม่ถึงว่าชายหนุ่มจะมาสนใจตนในตอนนี้ ขณะที่มานะกำลังจะก้มลงจูบคนึง และลากนางเข้าสู่ห้วงแห่งความสัมพันธ์ต้องห้าม นี่คนึง เสียงตะโกนดังขึ้นจากทางเดินฝั่งหนึ่ง ทั้งสองสะดุ้งสุดตัวรีบผละออกจากกัน และเมื่อหันไปตามเสียงนั้น พวกเขาก็ต้องตกตะลึง คนิ้งและคะแนน น้องสาวและพี่สาวของนางยืนอยู่ตรงนั้นนั่นเอง คะแนนที่ยังไม่หายดีถึงกับเบิกตาโพลง ในขณะที่คนิ้งมองเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยความตกตะลึง ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความไม่อยากจะเชื่อ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คนิ้งเอ่ยด้วยเสียงสั่น คนึงหน้าซีดเผือด นางยังคงยืนแข็งค้าง ขณะที่มานะกลับฉายแววตกใจอยู่เพียงครู่เดียว ก่อนจะรีบปรับสีหน้าให้เป็นปกติ พี่จ๊ะ คือว่าค่ะ คนึงพยายามที่จะอธิบาย แต่เสียงของนางกลับติดขัดในลำคอ คนิ้งมองทั้งสองคนสลับกันไปมา ก่อนที่สายตาของนางจะเต็มไปด้วยความเดือดดาล และนี่คือจุดเริ่มต้นของเงารักที่ซ่อนเร้น ความลับกำลังจะถูกเปิดเผย แต่ใครกันจะเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนั่นเอง เมื่อเห็นคนิ้งและคะแนนเดินมาถึง มานะที่เต็มไปด้วยความเล่ห์เหลี่ยมก็รีบผละออกจากคนึงทันที ดวงตาของเขานั้นสั่นไหวไปชั่วขณะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำในสิ่งที่ขี้ขลาดที่สุด และแน่นอนเขาเลือกที่จะวิ่งหนีไปนั่นเอง นี่ ไอ้ขี้ขลาด คนิ้งตะโกนไล่หลัง แต่มานะไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง เขาหายลับไปในพุ่มไม้ ทิ้งไว้เพียงคนึงที่ยืนตัวแข็งอยู่กลางลานหญ้า นี่นางคนึง เสียงตะคอกของคนิ้งดังขึ้น ก่อนที่ฝ่ามือของเธอจะกระทบเข้ากับแก้มของน้องสาวดังเพี้ย คนึงผงะไปด้านหลัง ใบหน้าชาไปชั่วขณะ ก่อนจะเบิกตากว้าง มองพี่สาวอย่างไม่อยากจะเชื่อ นี่นางน้องสาวตัวดี เจ้ากล้าทำแบบนี้กับผัวของพี่ได้ยังไง นี่อะไรนะจ๊ะพี่ คะนึงอุทานน้ำตาคลอ พี่หมายความว่ายังไงพี่คะนิ้ง มานะเป็นผัวของพี่เอง เขาสัญญาว่าจะมาสู่ขอพี่ คะนิ้งตะโกนออกมาอย่างเจ็บปวด คะนึงกัดริมฝีปากแน่นก่อนจะโต้กลับอย่างเสียงแข็ง โกหก พี่มานะบอกว่าเขารักฉัน เขาจะมาสู่ขอฉัน พี่อย่ามากล่าวหาเขาแบบนี้สิ เจ้านั่นแหละโกหก จากที่เป็นแค่คำเถียงเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น สองพี่น้องกำลังจะพุ่งเข้าใส่กันทว่าเสียงตะโกนของคะแนนนั้นดังขึ้น นางเข้าไปแทรกระหว่างพี่สาวทั้งสอง ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความผิดหวังและความเจ็บปวด นี่พวกพี่จะตีกันให้มีประโยชน์อันใด ตอนนี้ตัวต้นเหตุมันก็หนีไปนู่นแล้ว คะนิ้งและคะนึงชะงัก คำพูดของน้องสาวทำให้พวกนางนั้นเริ่มตั้งสติได้ นี่ ฉันจะบอกนะ พี่มานะน่ะไม่ได้รักใครเลยต่างหากล่ะ คะแนนกล่าวต่อ น้ำเสียงของนางเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขาก็แค่เล่นสนุก พวกพี่ไม่เห็นหรือยังไง ว่าพอถูกจับได้เขาก็หนีไปนู่นแล้ว ถ้าพวกเขารักพี่จริงๆน่ะเขาคงไม่ทำแบบนี้หรอก คะนิ้งและคะนึงหันมาสบตากัน ดวงตาของทั้งคู่เต็มไปด้วยความสับสนและความโกรธ และสุดท้ายความจริงที่กำลังจะทิ่มแทงหัวใจ พวกนางถูกหลอก พวกนางนั้นโง่เองที่เชื่อในคำพูดของชายที่ไม่เคยคิดที่จะจริงจังกับใคร คะนิ้งค่อยๆหลุบตาลงต่ำ น้ำตาเริ่มไหลออกมาอย่างช้าๆ เช่นเดียวกับคะนึงที่ไม่อาจปฏิเสธความจริงที่เกิดขึ้นได้ พี่สาวของข้า พวกเจ้าอย่าให้ผู้ชายคนเดียวมาทำลายความสัมพันธ์ของพวกเราเลยนะจ๊ะพี่ คะแนนพูดด้วยเสียงแผ่ว คะนิ้งและคะนึงหันกลับมามองหน้ากันอีกครั้ง และแล้วคะนิ้งก็ค่อยๆยื่นมือไปหาคะนึง นางลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะคว้ามือนั้นไว้แน่น พี่ขอโทษนะคะนึง คะนิ้งเอ่ยด้วยเสียงสั่น คะนึงหลับตาลง น้ำตาหยดหนึ่งไหลอาบแก้ม ก่อนที่นางนั้นจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือไม่แพ้กัน ข้าก็ขอโทษนะจ๊ะพี่ คะแนนมองพี่สาวทั้งสองจับมือกันอีกครั้ง ในใจของนางรู้สึกโล่งอก ในที่สุดนั้นพวกนางก็สามารถดึงสติกันกลับมาได้ แม้มานะจะเป็นบุรุษเพียงคนเดียวที่พวกนางเคยหลงรัก แต่ไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าสายใยของพี่น้องนั่นเอง